สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่สองร้อยแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักเลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญลูกไข่หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี สองพันห้าร้อยหก กะไหล่ทอง งานผูกพัทธสีมา สภาพดีค่ะสำหรับเหรียญลูกไข่หลวงพ่อสุดนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ออกวัดกล้วย จังหวัดนนทบุรี ต่อโค้ดเนื้อทองแดง สภาพดีนะคะ เดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะ เดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีเสาห้าปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนื้อทองแดงสภาพสวย น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือศรีสะเกษปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนื้อทองแดงสภาพสวย เหรียญสวยเหรียญเดิมน่าใช้น่าบูชาค่ะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานอักขระนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนื้อทองแดงรมดำ สภาพดีน่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จไพรีพินาศวัดบวรนิเวศกรุงเทพปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าปิดทองในพิมพ์สวยมากพระเดิมๆเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จไพลีพินาศนะคะ ปิดทองในพิมพ์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครบหกรอบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุจีวรสภาพสวยสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนิรันตรายสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปิดทองในพิมพ์สภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระนิรันตรายสมเด็จพระญาณสังวรนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อในกระเช้ากระไหล่ทองฝังเพชรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี พระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะสวยมากนะคะ ถ้าท่านใดรับไปสามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อในกระเช้ากระไหล่ทองฝังเพชรหลวงพ่อแพรองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้มากเลยนะคะราคาเบาๆสามร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จคะแนนหลังตาแผ่นดินสมเด็จเผ่าหลวงปู่นาคปลุกเสกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สภาพดีดูง่ายเนื้อจัด น่าใช้น่าเก็บนะคะเก่ามากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จคะแนนองค์นี้ เก่าจัดแตกลายงาเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จคะแนนหลังตาแผ่นดินนะคะเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะของเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สภาพดีเนื้อจัด เลี่ยมพลาสติกเก่าน่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น จตุคามรามเทพเนื้อผงดำใส่ตลับทองไมคอนลงยาอย่างดีสวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บเลยนะคะสำหรับสวยๆเดิมๆแบบนี้พักก็สวยกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะดูดีมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยค่ะ ค่ะสำหรับจตุคามรามเทพนะคะใส่กรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะราคาไม่แรงนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พิมพ์ใหญ่เนื้ออัลปาก้าเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สภาพดีนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเพราะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรนะคะเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปดาวสีชมพูเลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะถ้าท่านใดทราบที่นะคะก็จับไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปดาวสีชมพูนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาครุฑรุ่นรวยทรัพย์แสนล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เนื้อทองแดงซาติน เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ พญาครุฑก็สวยกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะ ค่ะสำหรับพญาครุฑสวยๆเลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื้อทองแดงซาตินต่อโค้ดหมายเลขเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญก็สวยกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะดีไปหมดเลยค่ะ ถ้าท่านใดรับไปสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะสวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกหลวงพ่อโตวัดลาดยะแพรกจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นมหาทรัพย์เนื้อกระไหลทองลงยาเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้ สวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ พญาเต่าเรือนก็สวยนะคะกรอบทองไมคอนยิ่งสวยนะคะสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกหลวงพ่อโตนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อผงปิดทองในพิมพ์เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้ สวยมากเลยค่ะ พระก็สวยกรอบทองก็สวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อพัดนะคะพิมพ์จัมโบ้เลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กล่องเดิม พระสวยพระเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ วัดใหม่อมตะรสองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับพระสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีกระทรวงกลาโหมเนื้อโลหะรมดำกล่องเดิมปลุกเสกพิธีใหญ่ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะ สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สวยๆ พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จอนุสรณ์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี วัดระฆัง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื้อผงหลังปั๊มตาระฆัง กล่องเดิม สภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ด้านหลังก็จะปั๊มตาระฆังนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะ อนุสรณ์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี วัดระฆัง สวยๆเดิมๆ พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งพัน ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดกาญจนาภิเษกคูณพันล้าน หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กล่องเดิม ครบชุด สวยเดิมนะคะ หนึ่งชุดก็จะมีด้วยกัน หก องค์ค่ะ มีทั้งปิดตาสมเด็จ แล้วก็เหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยเดิมทุกองค์เลยนะคะ แต่ละพิมพ์ก็จะไม่ซ้ำไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีทั้งหมดหกองค์นะคะสำหรับชุดนี้ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวยค่ะสมบูรณ์ทุกองค์นะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับพระชุดหลวงพ่อคูณชุดนี้นะคะ ค่ะสมบูรณ์สวย ทั้งหกองค์นะคะค่ะสำหรับพระชุดกาญจนาภิเษกคูณพันล้านนะคะสวยๆเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ถึงหกองค์ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้นะคะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะก็จะเป็นพระชุดนะคะเป็นพระชุดสมเด็จญาณสังวรสมเด็จญาณสังวรวัดสร้าง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กล่องเดิมครบชุดหนึ่งชุดก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบหกองค์นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะมีหลากหลายพิมพ์นะคะเป็นพระสมเด็จทั้งหมดนะคะ สวยทุกองค์สมบูรณ์ทุกองค์นะคะ สวยมากค่ะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมนะคะไล่ไปเลยนะคะ สวยทุกพิมพ์สวยทุกองค์นะคะทั้งหมดก็สิบหกองค์นะคะ กล่องเดิมนะคะน่าใช้คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ จะเก็บไปใช้หรือเก็บไว้แจกได้หมดนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเหมือนกันหมดนะคะพระสวยทุกองค์สมบูรณ์ทุกองค์นะคะสำหรับชุดนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบหกองค์นะคะหนึ่งชุดสิบหกองค์ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะห้าร้อยได้ถึงสิบหกองค์นะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าท่านใดชมแล้ว ก็สนใจองค์ไหนติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ